สูงเท่ากันแต่ว่า อายุนี่รุ่งนภา 29 เพชรบ้านใหม่ 23 นะคะสถิติการชกนี่ห่างกันถึง 4 เท่าค่ะรุ่งนภานี่ 130 ไฟเพชรบ้านใหม่นี่ 30 ไฟนะคะแต่ทั้งคู่นี่จับตาดูเลยค่ะดุเดือดทั้งคู่เลยอาวุธครบเครื่องทั้งคู่แน่นอนค่ะ
เอาล่ะเรียกได้ว่ามวยเก๋าประสบการณ์นะเจอกับมวยใหม่นะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนะสวัสดีคุณสุภโชคนะครับสุภโชค FC โค้ชเปิ้ลสุดสวยนะครับ สวัสดีคุณประทีปนะช่องทางของ YouTube นะครับ เข้ามาอย่าลืมทักทายกันได้นะทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook เราจะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้ได้ทุกคนนะครับเข้าไปเข่าขวาครับโอ้ยเจอศอกซ้ายครับโอ้โหสวยงามฮะ แหม่แลกอาวุธกันไม่ยั้งเลยทีเดียวนะ สายล่างครับจังหวะนี้ ขวาลำตัวขึ้นมา
คู่นี้นี่ห้ามกระพริบตานะคะดุเดือดจริงๆค่ะกระพริบตาไม่ได้มีนับมีน็อกมีหลับกันแน่นอน เอาละค่ะศึกวงในชิงช่วงชิงไหวชิงพริบกันแล้วค่ะ
เดินเข้าหาครับสายเจาะยางไปนะรุ่งนภา ขวาครับรุ่งนภา เพชรบ้านใหม่เดินเข้าหา จับซ้ายครับเพชรบ้านใหม่ แก็บเข้าหาครับอยู่ในระยะของการออกอาวุธระยะที่ออกอาวุธแล้วถึงตัวอยู่ที่ว่าจะออกหรือเปล่าครับถีบซ้ายดักทำลายจังหวะไว้ก่อนนะฮะรุ่งนภา ขวาลำตัวมาครับเพชรบ้านใหม่ เหยียบขวาทำลายจังหวะครับรุ่งนภา ซ้ายลำตัวครับ รุ่งนภา เพชรบ้านใหม่ต้องหาจังหวะในการเข้าทำครับขวาลำตัวโดนขวาไว้แล้วก็ยัดขวาคืนมาครับรุ่งนภา
แชมป์ชนแชมป์เลยนะคะคู่เอกของเราวันนี้แชมป์มวยดีวิถีไทยและแชมป์ภาคใต้ค่ะเอาละค่ะ อ้าวยืนเถียงกันแล้วค่ะเถียงกันแล้ว
เอาละครับสวัสดีคุณเอกไมค์ก็นะ FC โคชเชโคชเปิ้ลครับสวัสดีครับช่องทาง YouTube นะฮะ มาครับมาดูกันต่อที่กลางเวทีฮะ เข้าไปมัด 1-2 ครับ เข่าโต้คืนไป แทงเข่าแหลมๆเอาไว้ แล้วก็แยกออกมาครับ แหม่เรียกได้ว่าประมาทกันไม่ได้นะฮะจังหวะและโอกาสครับ แข้งขวามาเจอหมัดซ้ายคืน อยู่ว่าที่ใครจะพลาดก่อนกันฮะเหลี่ยมและจังหวะโอ้หมัดเข้าเป้าครับหมัดซ้ายเอาเจอขวาคืนไปเหมือนกัน แหม่ได้ลุ้นนะจังหวะนี้ ได้ลุ้นได้วาเซลครับแข้งขวาสูงครับ เพชรบ้านใหม่ รุ่งนภาขยับเข้าหา ยังไงฮะ หมัดขวาครับเพชรบ้านใหม่ เข้าไม่ทำเราทำเองฮะแข้งขวามาเจอหมัดซ้ายคืน แหมเรียกว่าชิงไวชิงพลิกครับผมจังหวะนี้ ศอกขวาครับเพชรบ้านใหม่ เอาละฮะโอ้หมัดขวาลำตัวหมัดขวาโต้อ้าวหมดยกพักกันก่อนแป๊บหนึ่ง มาครับแข้งขวามาเจอหมัด 1-2 ขึ้นไปเอาแข้งซ้ายสูงแหม มาถึงก็ไม่ต้องเข้าเกียร์หนึ่งให้เสียเวลาครับตีเข้าเกียร์2เกียร์3เลยฮะจังหวะนี้ วงในครับเข่าขวา ยังไงฮะพยายามจะไล่แขนพยายามจะไล่แขนหาจังหวะเข่าขวาไป ยังไง ขวาแล้วขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้เอาขวางแบบนี้กรรมการต้องแยก
รุ่งนภารอยัลไฟท์คลับสมุยนะมีคุณพ่อชื่อรุ่งสยามศักดิ์ทวีค่ะเป็นนักมวยเก่าเริ่ม train ตั้งแต่อายุ 4 ขวบตอนนี้ย้ายมาเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ซุปเปอร์โปรสมุยค่ะส่วนทางด้านเพชรบ้านใหม่นี่เริ่ม train ตอนป.1 ค่ะต่อยมวยและเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ดาวเด่นมวยไทยเกาะสมุย
เอาเรามาดูที่กลางเวทีนะฮะเดินเข้าหาครับ ยังไงครับ เข้าไปครับพยายามจะใช้ศอกซ้ายครับรุ่งนภา แข้งซ้ายมาเจอหมัดขวาโต้ จากเพชรบ้านใหม่ ถีบซ้ายดักไว้เอาเจอแข้งซ้ายขึ้นมาครับจับเอาไว้ดึงหลุดได้ พยายามเดินเข้าหาครับ หมัดขวาครับตามด้วยแข้งขวาเพชรบ้านใหม่ รุ่งนภายิงหมัดซ้ายมาตรงๆสวยงามครับจังหวะนี้สวัสดีคุณสำราญนะช่องทางของ YouTube นะครับ หมัดขวาไม่ถึงแต่แข้งขวาดอกนี้ถึงฮะเพชรบ้านใหม่
โอ้ยขึ้นการคอเมื่อกี้จากเพชรบ้านใหม่นะคะแต่ติด ไม่เต็มแข้งค่ะ โอ้เผลอๆขึ้นการคอติดบล็อกวงในทะเลาะกันวงในแยกกันเองค่ะกรรมการไม่ต้องแยก
มาครับมาดูกันต่อผมจังหวะนี้ ช่องทาง YouTube คุณสิทธิกรถามว่าอินซีขาวต่อยตอนไหนอินซีขาวต่อยเสร็จไปแล้วนะฮะ อินซีขาวชนะน็อกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ครับเอามาดูคู่นี้กันต่อคู่เอกครับแข้งขวาครับเอาเจอมาซ้ายคืน เอาละครับมาครับจังหวะร่วงหมัดเข่าครับเข่าขวา ยังไงฮะ ยังไงฮะจะยังไงขวางไว้ขวางแบบนี้กรรมการต้องแยกผมจังหวะนี้
เอาละค่ะรุ่งนภาปิ่นสินชัยหรือว่ารุ่งนภารอยัลไฟท์คลับนะคะเคยชนะน็อกตักศิลาช5พยัคฆ์มาแล้วส่วนเพชรบ้านใหม่ดาวเด่นมวยไทยนี่เคยชนะน็อกจอมสลัดพิทักษ์ทางหลวงหรือว่าจอมสลัดไลออนมวยไทยนะคะแล้วก็ชนะคะแนน4มนุษย์สอสริญญามาแล้ว
เอาก็ต้องมาดูว่าไฟนี้จะเป็นยังไงฮะจังหวะนี้โอ้พลิกเหลี่ยมลงไปครับโอ้โหเจอเข้าไปแล้วฮะ แม่ได้คืนครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ออกซ้ายครับรุ่งนภา ยังไงฮะ ถีบซ้ายดักไว้ก่อนรุ่งนภา ขวามาไม่ถึงเจอหมัดขวาลำตัวเจอยิงหมัดซ้าย เพชรบ้านใหม่พยายามโต้แต่คล่อมไปหน่อยโอ้เจอหมัดซ้ายลำตัวครับ แม่ดักจังหวะได้สวยนะครับรุ่งนภา ขวาลำตัวครับเพชรบ้านใหม่ ยังไงฮะ ยังไงฮะจ่องไม่ออกครับเอาขวาเขี่ยขาไปก่อนฮะเพชรบ้านใหม่เอาหมดยกพักกันก่อนแป๊บหนึ่ง มันนะครับที่ สนามมวยเวทีชั่วคราวครับ วัดดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับรายการศึกรวมพลคนสุราษฎร์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรการกุศลครับผม
โอ้โหหมัดซ้ายตรงจากรุ่งนภาเมื่อกี้ทำเอาเพชรบ้านใหม่หน้าหงายไปเลยนะคะอ้าวโดนไปอีกลูกนึงแล้วค่ะแต่เพชรบ้านใหม่ชวนทะเลาะตลอดให้มาก็คืนไปค่ะ
เอาละครับ แหมเรียกได้ว่าอย่าได้พลาดกันทีเดียวนะฮะจังหวะใครจังหวะมันนะครับ ของมันโดนกันได้นะถีบขวาครับ รุ่งนภาแข้งขวามาเจอมาซ้ายคืนโอ้จังหวะรัวหมัดแรกหมัดแหมมองกันไม่ทันเลยทีเดียวฮะเข่าขวาครับเพชรบ้านใหม่ ยังไงฮะเข่าไปครับ เข่าคืนมาเข่าโต้ล็อกไว้แหมทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกครับผมจังหวะนี้
เอาละค่ะมาว่ากันใหม่นะคะนี่คู่นี้นี่หุ่นอย่างฟิตหุ่นอย่างดีทั้งคู่เลยนะคะ นี่ค่ะดูกล้ามเนื้อดูมัดกล้ามด้านหลังของทั้งคู่
เดินเข้าหาครับ ยังไม่ออกฮะ มาซ้ายมาค่อมไปหน่อย เข่าซ้ายครับเจอศอกซ้ายขึ้นมา พยายามหาเหลี่ยมหามุมครับเข่าไปครับ ยังไงฮะ ยังไงฮะ แม่ทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมาก่อนผมจังหวะนี้ ว่ากันไปที่กลางเวทีครับ
ไม่แน่ใจว่าศอกซ้ายของรุ่งนภานี่บวมเป็นปกติอย่างนั้นหรือว่าบวมจากที่ต่อยกับเพชรบ้านใหม่ค่ะบวมเป็นลูกมะนาวเลยศอกซ้าย
แหม่ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับมาครับเข่าครับแล้วคาไว้เข่าซ้ายไปครับ กรรมการต้องแยกออกมาก่อนครับผมจังหวะนี้ เอาละเดินเข้าหาครับยังมีเวลาอยู่นะ อยากชนะต้องเข้าปะทะครับไม่ปะทะมันจะชนะยังไงผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ออกซ้ายครับคว้าไว้แล้วจะเหลี่ยมกดไม่ลงครับเจอหมัดแล้วเหลี่ยมลงไปครับผม
โอ้โหกว่าจะลงได้ก็อิ่มหมัดของเพชรบ้านใหม่ไปเหมือนกันค่ะรุ่งนภาเมื่อกี้
แน่จะเข้าไปโดนถีบดักไว้ก่อนนะรุ่งนภา พยายามหาจังหวะในการเข้าครับเข้าไปซ้ายครับเจอเข่าซ้ายขึ้นมา วงในยังไงวงใน เข่าครับ แหมยังไม่ชัดเข่าอีกทีครับ เข่าขวาครับ พลิกมาครับ ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาช่วงปลายของยกที่3ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีฮะ เดินเข้าหาครับ เดินเข้าหาครับขวาลำตัวครับเจอหมัดคืนแล้วก็รัดเอาไว้ขวางเอาไว้แบบนี้ครับกรรมการต้องเข้าไปแยก ใกล้จะหมดยกที่3ฮะเพชรบ้านใหม่เดินเข้าหา แข้งขวาครับเจอหมัดซ้ายคืนแล้วตามด้วยเข่าซ้ายจากรุ่งนภา เข่าขวาเพชรบ้านใหม่ ซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาซ้ายลำตัวแล้วเจอเข่าขวาคืนเอาหมดยกออกพักก่อนแป๊บหนึ่ง
End of round 3.
มูกนี่มีบวมแล้วค่ะ รุ่งนภานี่ทำศัลยกรรมให้จมูกเพชรบ้านใหม่แล้วค่ะในกล้องนี่เห็นชัดแล้วค่ะตอนนี้
เอาละต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับเข่าซ้ายไป มาซ้ายลำตัวเอาเจอศอกขวาคืนเอาเข่าขวาไปเข่าขวาเข่าขวาแหลมๆเจอศอกคืนมา หมัด1-2ยังไงใส่นัวเอาไปไกลครับนี่ครับจุกครับเจอเข่าขวาแหลมๆเข้าไปแล้วจุกดีเลยจุกแบบดีเลยกรรมการนับไหวไหมไม่ไหวครับผมโอ้โห
โอ้โห ผู้ชนะมีบาดแผลเหมือนจมูกจะหักเลยนะคะ จมูกสันจมูกเบี้ยวเลยค่ะตอนนี้ส่วนรุ่งนภานี่ไม่มีแผลแต่จุกค่ะโดนเข้าไปเน้นๆนะคะ ทั้งหมัดทั้งเข่าค่ะ
And the winner is blue.